น้ำเหมือนเดิม ตัดปัญหาไม่ชัดเอานะ มา ไลฟ์สด ถ่ายวิดีโอ โทษลองเปียกเด้อลุกก่อน อาบน้ำหยอกกันแล้วก็นอน กินน้ำกินท่า3 ทุ่มกินอีก
เห็นไหม หมุนมา มา หมุนมา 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 เห็นไหม
หล่อนะเขาหล่อนะ งานเริ่มงอนนะงอนนิดนึง คิ้วอึ่งแล้วคิ้วอึ่งคิ้วอึ่ง เอ๊ะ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 สาวจอมดีด สาวจอมเตะ เอ๊ะ ไปตัว วันนี้ก็ไม่ยุบเลยนะท้องดูอะ น่าจะโตไวช่วงนี้ นอนบ่อย ยิ่งนอนยิ่งโตแล้ว มาตูม วางเท้าหนูเลยนะ
เอา โอ้ย มา
ว่าคลิปเมื่อกี้มันมากนะ เอาไปให้เขาตัดใส่เอฟเฟกต์ดีกว่า น่าจะ สนุกดีนะ ได้เอฟเฟกต์ไปก็น่าจะสนุกดี เอาตาเล็กๆ ตดอีก ตดงี้ขี้เหรอลูก
สดแล้วมีน้ำ
น้ำไหลมานะ กลิ่นลงมาฝั่งนี้นะ
มีอึไหลออกมาด้วย
ดูแคมันนาง เริ่มไป4ชั้นละ อ้าว กินน้ำก่อนลูก สร้างเพื่อได้ผูกไว้เลย เก็บอันนี้เด้อขยะเด้อ แมงมันสิหลาย เจเจเป็นไงโอ้โหอาหารเยอะ
ตัวเองอันนี้มีของค้างนะ
ได้เดี๋ยวค่อยเสร็จคลิปนี้ก่อน
โอ้โห แยกเขาเองไงหมด
ผมยังว่าอย่างนั้นแหละ กินเข้าไปยังไงหมดวะ
ย่างสับปะรด
ขมับบวมแล้วเฮ้ย ขมับบวมอ่ะ โอ้ ขมับบวมอ่ะดูดิ ขมับบวมจริงๆนี่ ตกมันเลย ขมับบวมไหมให้ดูหน่อย ขมับบวม เฮ้ย ตกมัน แม่ของพระเอก
ของซื้อข้าวทางเขียนไปสาว
นี่เวลากินชอบทำหัวตกเลย ทำหัวตกๆเลย ที่ลำพูน อันนี้ขมับไม่บวมแต่ว่าตกทุกวัน ต้องใส่แมสฝุ่นเยอะวันนี้นะอยากใส่แมสรู้สึกว่าฝุ่นเยอะ ถ่ายอย่างนี้เสร็จไลฟ์อีกโอ้โห ดูทั้งวันนะ อาจจะไม่ดูแค่ช่วงที่หายไปช่วงเช้า แต่ก็ดูเกือบทั้งวันทั้งคืน 24 ชั่วโมงดูประมาณ12 ชั่วโมงครึ่ง
ไลฟ์สดก็
12 ชั่วโมง ประมาณ10 ชั่วโมงอะอย่าไม่ได้ เฮ้ย ชื่นก็อยู่นั้นครับ เธอมาอยู่นู่น เปิดไฟแล้วปิด เปิดไฟ เดี๋ยวก็ดูโน ตุ้ม ดูนางอ่ะทำคือดิ ไว้เสีย ไม่ได้น่องใช่ไหมเสียบ้านนะ เจ้าของเขาเรียกอะไรวายร้าย เรียกวายร้าย ให้น้องใช่ไหมที่ทอนน้อง น้องก็จะหนีใช่บ้านอ่ะ หนาคือไผ่วะ คือข่อยเลย แม่ของ พระเอกใหญ่ ชื่อไพลี นี่เขาเรียกไพลีพินาศ นี่นะตาม คอนเซ็ปต์เขา ไพลีพินาศ เห็นซัมซุงเขาไหม โอเคครับ ขอหน่อย อยู่ในรถไง ตรงคอนโซลหน้า ถามเขาอีกมีแผน กินไหม โนโซ่ยาวมากเลย ต่อโซ่ให้โน ครับ เดี๋ยวผมจะไปไลฟ์สดเปิดลัง ผลไม้ สวัสดีครับ